สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์คนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางท่านอย่างไร แก๊ปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค แก๊ปขอให้ด้วยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะคะ Page of Cups Queen of Cups The Magician King of Pentacles เจ็ดถ้วย The High Priestess Four of Wands ขอไพ่พิเศษสองใบนะคะ Page of Swords The Day The Death เอ่อ แก๊ปอยากให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษในเดือนนี้ควรระมัดระวัง เป็นอย่างมาก หากคุณเป็นคนที่มีความรักอยู่แล้ว ระวังให้ดีนะคะ ระวังคนของคุณน่ะ เขาน่าจะแอบไปคุยกับใคร หรือ กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร ที่อายุน้อยกว่า แบบลับๆ คนคนนั้นกับคนของเรา น่าจะเพิ่งเจอกันได้ไม่นาน แต่มันเป็นการเจอกันที่เขาทั้งสองคนมีความชอบ หรือว่ามีในเรื่องของรสนิยม บางอย่างที่มันคล้าย แล้วมันเหมือนกัน จึงทำให้ตอนนี้คนของชาวราศีเมษลัคนาเมษ กำลังสั่นคลอนในความสัมพันธ์ จนทำให้เขากับคนของคุณเนี่ย แอบไปมีความสัมพันธ์กันแบบลับๆซ่อนเร้น ไม่เปิดเผยนะคะ และที่สำคัญเลยอ่ะหน้าไพ่กลับขึ้นว่า เหมือนฝั่งนั้นน่ะคนที่อายุน้อยกว่าน่ะเขาก็มีพันธะของเขาอยู่แล้วด้วยนะคะ น่าจะเป็นคู่ครองคนรักหรือแบบ แบบมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ คนของชาวราศีเมษลัคนาเมษ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขั้นไหนกันแล้ว กับคนที่เขาเพิ่งเจอ ที่ว่าเป็นคนในความสัมพันธ์ลับๆแก้วขอไพ่ด้วยค่ะ ห้าถ้วย King of Cups แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า เอ่อ มันอาจจะเป็นความโชคดีอะนะ คือ ในช่วงนี้เขาอาจจะคุยกันแบบเป็นมากเป็นพิเศษ แต่เขาสองคนถ้าเป็นเรื่องจริงถ้าไม่ใช่แก๊ปขออภัยนะคะ ตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปก็อ่านตามหน้าไพ่นะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครแก๊ปต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะ ก็คือแบบ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง คนของคุณกับเขาอะ มันยังไม่ถึงขั้นที่จะแบบ ไปกันในเชิงที่แบบเอ่อมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กันในเชิง สามีภรรยา หรือแบบมีความสัมพันธ์ที่มันแบบ ลึกซึ้งกันขนาดนั้น นะคะ มันเลยทำให้ในตอนนี้ เหมือนเขากำลังพูดคุยอะไรกันบางอย่างนะคะ เออ เลยทำให้ในตอนนี้นะคะ แบบ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะแล้วตอนนี้ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ตอนนี้คุณรู้แล้วหรือยังว่าคนของคุณ แอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆซ่อนเร้นไม่เปิดเผยแบบนี้แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ King of Wands สิบไม้เท้า หนึ่งเหรียญ หกเหรียญ The World คือ คุณมีความรู้สึกบ้างว่า เขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป แต่คุณแต่ที่ผ่านมาเหมือนชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณยอมปิดตาข้างหนึ่งมาโดยตลอด และคุณก็พยายามโทษตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเพราะคุณ เพราะคุณขาดตกบกพร่องในสิ่งนั้น คุณขาดตกบกพร่องในสิ่งนี้ ครูตัวของคุณเองเลยมีความรู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่โทษเขา คุณไม่โทษอะไร แต่คุณโทษตัวเองว่า คุณไม่สมบูรณ์แบบ คุณไม่เพอร์เฟกต์ คุณไม่ตอบโจทย์ ที่จะ ทำให้ตัวเองมันเหมือนแบบมีความสุข ในเรื่องต่างๆ จนทำให้เขาแบบพอใจในสิ่งที่คุณเป็น ได้ นะคะ มันเลยทำให้เหมือนคุณแบบว่าแบบ โอเค ก็ รู้สึกอยู่บ้างอะ เอาง่ายๆอะ คุณแค่รู้สึกว่า คุณเติมเขาไม่เคยเต็มเลยอะ ในทุกๆเรื่องอะ คุณตามใจเขาทุกอย่าง คุณ ยอมเขาทุกอย่าง เออ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณแค่มองว่า คุณไม่เคยเติมเขาเต็มเลย นะคะ อืม มันเป็นความรักอะเนาะ นะคะ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ คนของชาวราศีเมษลัคนาเมษ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษลัคนาเมษในตอนนี้คะ แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ The Wheel of Fortune แปดดาบ เก้าไม้เท้า สิบเหรียญ The Justice ขอไพ่เพิ่มหนึ่งใบค่ะ ห้าไม้เท้า ก็ ต้องบอกตรงๆว่า เขาค่อนข้างรู้สึก แบบ เขาคิดแค่ว่า ความรู้สึกเขามันเปลี่ยนไปแล้ว เขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาต้องอยู่ เขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขายังเป็น The Justice คือ เขายังต้องคงสถานภาพบางอย่างเอาไว้ แต่ความรู้สึกเขามันเป็นห้าไม้เท้า มัน มันเป็นแปดดาบ มันเป็น The Wheel of Fortune มัน มัน มันเป็นเก้าคทาไปละ มันเปลี่ยนไปละ เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนไปจนแทบจะไม่รู้สึกอะไรกับเราแล้วอะเออ แต่เขาแค่เป็นฟีลว่าแบบ เขาอยู่ตรงนี้เพราะเขาต้องอยู่นะ เพราะคำว่าครอบครัวนะ เพราะคำว่าคนรักนะ เพราะคำว่าแฟนนะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาเลยคิดแค่ว่า เออ เขา เขายังทำอะไร อะไรไม่ได้อะเขาคิดแค่ว่า เขายังทำอะไรไม่ได้อะก็อยู่ๆมาไปก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะ ไพ่ต้องการบอกอะไร ชาวราศีเมษลัคนาเมษอีกหรือไม่ แก้ขอไพ่ด้วยนะคะ ไพ่ต้องการบอกอะไร The Fools สี่เหรียญ หกไม้เท้า The Strength Queen of Swords The Hermit จริงๆคุณอยู่ จริงๆคุณอยู่ คุณอยู่คนเดียวได้ ไพ่ขึ้นว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเป็นคนที่เก่ง โอ้โห เก่งมาก ทำเป็นทุกอย่าง บางครั้งไม่จำเป็นต้องมีความรัก ไม่สิ บางครั้งความรักสำหรับทุกคน ทุกราศี ทุกวันเดือนปีเกิดสามารถมีได้เนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่ขึ้นบอกแก๊ปก็คือ มีคุณ คุณมีเปอร์เซ็นต์ที่เดี๋ยวอีกหน่อยแบบทุกอย่างมันจะจบลงแล้วคุณมีเกณฑ์จะเป็นโสด สูงมาก เรียกได้ว่าเป็นอิสระจากคนคนหนึ่งที่เหมือนแบบ เขาเปลี่ยนไปแล้วอะ เออ จนทำให้เหมือนตัวคุณได้แบบ ต้องแบบ เอ้ย ถ้าอย่างนั้น ถ้า ถ้าอยู่กับเรามันไม่ใช่ความสุขก็แบบ ทางใครทางมันไหม เราอาจจะมีความสุขมากกว่านี้ เราอาจจะ เจอทางที่ใช่มากกว่านี้หรือเปล่า นะคะ เลยทำให้หลายๆอย่างมันอาจจะต้องแบบเปลี่ยนไปอะ ในอนาคตคุณ คุณมีเกณฑ์เลิกราสูง แล้วก็มีโอกาสแบบ เป็นโสดสูงมากเลย นั่นคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ มา เรามาดูไพ่ The Romance Angel นะคะว่า ไพ่ The Romance ต้องการบอกอะไร ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แค่ขอไพ่ The Romance Angel สองใบนะคะ กับความรักครั้งนี้ Honeymoon Release your ex ไพ่ก็ขึ้นชัดเกิน คือ ไพ่ขึ้นว่า คุณต้องหาเวลาไปพักผ่อนแล้วล่ะ ในสถานที่ที่คุณเคยไป ในสถานที่ที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นการชาร์จแบตและเติมพลังให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างดี Release your ex นะคะ บางอย่างคุณอาจจะต้องยอมปล่อย บางคนที่เขาไม่ได้รักเราแล้วอะ ให้เขาไปตามในเส้นทางของเขาอะ แล้วตัวคุณเองก็ต้องหันกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ไปหา energy หรือพลังต่างๆ ยังสถานที่เก่าๆที่คุณเคยไป สถานที่ที่คุณเคยไปแล้วคุณมีความรู้สึกว่าที่นี่มันเป็นสถานที่ความสุขที่คุณเคยชื่นชอบ มาก่อนเพื่อเป็นการเติมพลังให้กับตัวคุณ ไพ่นางฟ้าบอกว่าให้คุณปลดปล่อย คนที่เขาหมดรักเราไปตามเส้นทางของเขา แล้วก็กลับมารักตัวเองให้มากๆ และทุกอย่างก็จะเรียบร้อยในเร็ววันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แกต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย